คู่รักวันอังคารกับวันพุธโอ้โหคู่นี้นะ มันมีความเข้มข้นมากพอสมควรจริงๆต้องบอกว่าอังคารเขาเข้มข้นทุกทุกวันเกิดอยู่แล้วแต่มันมีมุมที่มันเข้มข้นต่างกันดังนี้ ถ้าอังคาร เป็นคนรัก กับวันพุธนะ อังคารเนี่ย จะกล้า แล้วก็รักอิสระในการสื่อสารในการพูดการเจรจาในการลงมือทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติเขาอยู่แล้วใช่ไหม วันพุธเนี่ย เขาอะค่อนข้างที่จะ มีแบบแผนของเขาที่เขาจะค่อยๆคิด ค่อยๆพูด ค่อยๆลงมือค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็ค่อยๆทำมาหากินในแบบที่เขาคิดมาดีแล้ว พุธเนี่ย เขามีแผนที่คิดมาจบแล้วไง ค่อนข้างที่จะชอบทำอะไรที่สมบูรณ์แบบ ค่อนข้างที่จะชอบเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วถ้าไม่จำเป็นวันพุธจะไม่แสดงอารมณ์ อ่าแล้วไงต่อ แต่อังคารนี่เหมือนกับอยู่คนละขั้วไง อังคารคิดอะไรพูดเลย อังคาร ตัดสินใจรวดเร็วเลยอังคาร ถ้าคิดจะลงทุนลงทุนเลย เหมือนกับว่าอังคารเขาใช้ฟิลล้วนๆ ใช้ความรักอิสระของตัวเองในการดำเนินชีวิต ทีนี้พอมาเป็นคนรักกับคนที่เกิดวันพุธนะเอาช่วงแรกก่อนได้ไหม ช่วงแรกอังคารกับพุธเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนคนละขั้วที่มาเจอกันแล้วรู้สึกเออ มันมีโลกอีกมุมหนึ่งที่ มันมองแล้วมันรู้สึกมันแปลกแตกต่างจากสิ่งที่เราคุ้นเคย มันเลยกลายเป็นว่า วันอังคารมองวันพุธว่าเออถ้าเราเป็นแฟนของคนนี้เนี่ย มันคงจะชีวิตมันคงจะมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นในขณะวันพุธมองวันอังคารเออชีวิตมันคงไม่น่าเบื่อมากขึ้นเพราะว่าพุธเขามักจะอยู่ในกรอบ แนวคิดที่ตัวเองวางผังเอาไว้แล้วก็เหมือนกับเป็น โลกส่วนตัวในมุมหนึ่งก็เป็นโลกส่วนตัวพุธนะแต่ในมุมหนึ่งไอ้แผนที่ตัวเองวางเอาไว้มันก็เหมือนเป็นกรอบ ให้ตัวเองอ่ะออกไปทำอะไรที่อิสระมากไม่ได้ไงพอวันพุธเจออังคารเสร็จพุธก็มีความรู้สึกว่า คนอังคารน่ะมันเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราแฮะ เข้าใจไหมอันนี้คือในช่วงแรกที่คนสองคนได้เจอกันไงแล้วไงต่อ พอได้คบหากัน นะได้ใกล้ชิดกันจะอยู่กินจะแต่งงานอะไรกันแล้วแต่ มันเริ่มเห็น จุดแตกต่างซึ่งมันต่างกันมากขึ้นทุกวันทุกวันไงอ้าวอย่างวันอังคารเนี่ยมองคนเกิดวันพุธเนี่ย เออแทนที่ ชีวิตของตัวอังคารเองจะรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยกลับกลายเป็นถูกระเบียบนั้นน่ะจำกัดวิธีคิดวิธีพูดวิธี ดำเนินชีวิตของตัวเองเข้ามา อังคารก็เลยรู้สึกอึดอัดใจ มากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วมันขัดกับตัวเองไง มันขัดกับตัวเองที่ว่า อังคารเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะถ้าว่ากันแบบตามธรรมชาติเลยเนี่ย เวลานึกอะไรพูดเลยตัดสินใจทำเลยไม่ประดิษฐ์ประดอยอะไรมากไงไม่มานั่งเหมือนกับพูดอ้อมค้อมค่อยๆคิดค่อยๆพูดค่อยๆทำอะไรแบบ กลัวอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยไม่อังคารแบบ คิดแล้วพูดเลยพูดเสร็จแล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยไปแก้กันข้างหน้าแต่มันก็ทำให้คนเกิดวันพุธเขารู้สึกว่าอ้าว แบบนี้มันก็เหมือนกับ ไม่ ไม่ให้เกียรติกันหรือไม่เคารพกฎที่เราวางเอาไว้เพราะวันพุธเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแบบแผนของเขาพอเขาเจออะไรอย่างนั้นนะอันดับแรกเลยวันพุธเนี่ยจุดอ่อนข้อหนึ่งนะคือโกรธง่ายในจุดที่มันไปละเมิดสิ่งที่เขาคาดหวังหรือตั้งเอาไว้ไง เช่นวันพุธเนี่ยเขามักจะมีสูตรสำเร็จของการ เขาเรียกนะ ของการที่ทำอะไรแบบ จะต้อง เอ่อ จะต้องมี หนึ่งสองสามเนี่ยเออห้ามข้ามขั้นตอนพูดอย่างนี้ได้ป่ะมันเลยกลายเป็นว่าอังคารเนี่ยนะ จะต้อง ค่อยๆ ที่จะ สื่อสารเป็นขั้นเป็นตอนดูเขาเรียกดูจังหวะเวลาดูอารมณ์ถ้าเกิดไม่พูดอะไรซับซ้อนนะเราคำแนะนำของอาจารย์สำหรับอังคารก็คือว่าดูจังหวะเวลาที่คนวันพุธนั่นน่ะเขาอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เขาไม่ได้ตึงเครียดเพราะว่าคนคนวันพุธหลายๆต่อหลายครั้งที่เขาอยู่ในกับงานกับสิ่งที่เขาคิดใช่ไหมเขาจะติดค่อนข้างเครียดในสิ่งที่ผ่านมา กำลังกำลังทำอยู่แล้วคนอังคารอยู่โพล่งขึ้นมาเลยเขาอาจจะตกใจตกใจเสียกลายเป็นโกรธในขณะที่คนเกิดวันพุธมองไปที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยคนเกิดวันพุธเข้าใจธรรมชาติของอังคารเขาบ้างว่าอังคารเนี่ย เขาติดความ รักอิสระของเขาเขาเป็นคนจริงใจเขาไม่ประดิษฐ์ประดอยอะไรดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาคิดที่เขาพูดที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำด้วยความจริงใจทั้งหมดแหละเขาไม่ได้มีอะไรที่มันแอบแฝงว่าจะเป็นสิ่งที่ จงใจไปทำให้ใครต้องเดือดร้อนอะไรหรอกนะมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อถ้าเกิดว่าคนเกิด วัน พุธเนี่ยเขาเข้าใจคนอังคารก็จะอภัยได้มากขึ้นก็จะใจเย็นกับเขาได้มากขึ้นก็จะไม่ทำอะไรที่ดูเหมือนกับว่า จะไป จะไปถือสาหาความทำนองนี้ ดังนั้นเนี่ย อาจารย์ให้ คำแนะนำแบบนี้ไปอาจารย์ก็ฝากอีกข้อหนึ่งคือการพูดกันจา เพราะว่าคนอังคารแน่นอนเขาไม่มีอะไรที่ เขาเรียกคิดซับซ้อนใช่ไหมเขาคิดอะไรเขาพูดเลยอาจารย์บอกไปแล้วแต่วันพุธเนี่ยเป็นคนที่สามารถใช้โหมดการพูดได้หลายโหมดถ้าสมมติว่า เป็นโหมดที่มีสตินะคนเกิดวันพุธเนี่ยใช้คำพูดได้อย่างดีเหลือเกินเช่นคิดที่จะ ไปพูดไปเจรจากับ คนทำธุรกิจด้วยกับคนรักให้เข้าอกเข้าใจกันค่อยๆคิดค่อยๆพูดเนี่ยดีแต่ถ้าเมื่อไหร่วันพุธมีอารมณ์โกรธขึ้นมานะ การ ใช้คำพูดของคนวันพุธเนี่ยจะกลายเป็นคำพูดที่ห้ำหั่น แล้วก็เชื่อดเฉือนจิตใจกันคนอังคารเนี่ยซึ่งขี้น้อยใจมากเนี่ยพอเจอคนเกิดพุธเข้าไปก็จะโต้ตอบอะ ความน้อยใจนั้นน่ะด้วยความรุนแรงทางด้านคำพูดดังนั้นหลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นว่าคนเกิดอังคารกับคนเกิดวันพุธที่เป็นคู่รักกันเนี่ย เราไม่รู้ที่มาที่ไปหรอกแต่เราจะเห็นเบื้องหน้าว่าโอ้โห พูดจาต่อกันแบบ ด้วยความรุนแรงเหมือนคนไม่รักกันเลยเราจะเห็นรูปแบบนั้นบ่อยๆนะเราก็จะกลายเป็นว่า เออ ทำแบบนี้มันก็จะ กลายเป็นว่ายิ่งนับวันความสัมพันธ์ก็ยิ่งสั่นคลอนลงไปใช่ไหมเราก็จะค่อนข้างเสียดายที่เห็นการจบความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารกับวันพุธด้วยการที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของคำพูดแต่อาจารย์จะพูดว่าไอ้เรื่องของคำพูดคำจาการเจรจากันมันเป็นเพียงปลายเหตุที่ไม่เข้าใจกันแต่แรกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพยายามเข้าใจธรรมชาติกันนะก็จะไม่มีความขัดแย้งกันเลยทั้งเรื่องของการใช้เงินใช้ทองเรื่องของการใช้ การสื่อสารด้วยคำพูดนะไปแก้จุดของการใช้คำพูดแล้วก็ เข้าใจธรรมชาติของกันนะอาจารย์จะบอกว่ามันจะอัตโนมัติเลยการใช้เงินใช้ทองนี่หาเงินด้วยกันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ทำให้เสียอารมณ์กันก็จะหาเงินได้มากขึ้นแล้วก็จะอยู่ด้วยกันแบบสันติมากขึ้นแล้วพอสันติมากขึ้นนะจุดที่เป็นความฉลาดของอังคารกับความฉลาด อังคารเขาเป็นคนที่ฉลาดหาเงินวันพุธก็เป็นคนที่ฉลาดวางแผนพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยคนวางแผนคนหาเงินอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งเสริมชีวิตให้ร่ำรวยไปด้วยกันใครที่อยากจะเสริมดวงนะความรักเนี่ยนะเลือกได้สองแบบ ถ้าเอาแบบ พอที่จะประคับประคองกันไปได้ทำมาหากินด้วยกันตลอดรอดฝั่งก็ใช้แค่ชื่อสกุลส่งให้อาจารย์อาจารย์จะมาดวงลงในยันมหาเศรษฐีคู่กันเมื่อลงยันมหาเศรษฐีคู่กันแล้วโดยใช้ชื่อสกุลเนี่ยนะก็เอาไปวางที่หิ้งพระห้องพระนะหรือว่าที่หัวนอนที่เก็บเงินก็ได้ก็จะทำให้ประคับประคองความรักกันไปได้นะส่วนใครที่บอกว่าอยากจะมีความรักที่จริงจังไม่อยากเปลี่ยนละไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรจะพยายามแก้ตามที่อาจารย์บอกแล้วก็จะเสริมดวงความรักให้แรงให้ดีที่สุดอาจารย์แนะนำให้ส่งทั้งชื่อสกุลทั้งวันเดือนปีทั้งเวลาเกิดมาให้อาจารย์เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์จะเอาชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดมาลงในกะลาตาเดียวคู่หนึ่งเขาเรียกเป็นกะลาตาเดียวคู่รักการลงชื่อสกุลนะแล้วก็ดวงชะตาลงไปแล้วก็สวดเจ็ดวันเจ็ดคืนผลก็คือดวงของคนสองคนจะถูกยกขึ้นไปคู่กัน แล้วก็จะไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือบุคคลที่สามเข้ามาแทรกตรงกลางได้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ดวงคนนึงเป๋ไปจะตกจะตกอีกคนจะค้ำคูณขึ้นมาได้แล้วพอสวดครบเสร็จแล้วเนี่ยนะ ทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าปีไหนเป็นปีชงไม่ว่าปีไหนจะเป็นดวงตกก็แล้วแต่จะไม่ชงจะไม่ตกตลอดไปแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงไปกังวลเลยว่าจะต้องไปแก้ชงต้องไปแก้ดวงตกนะนี่คือการเสริมดวงชั้นสูงซึ่งไม่ กี่คนนะที่จะมีโอกาสทำได้อาจารย์จะบอกว่า เราได้รู้วิธีแก้ก็จงตั้งใจทำ เราได้มีโอกาสนะที่จะเสริมดวงก็จงเลือกแต่ว่าจะเสริมขั้นพื้นฐานแค่ยันมหาเศรษฐีหรือว่าเสริมระดับสูงด้วยกะลาตาเดียวคู่รักก็ขอให้เป็นคู่รักที่สุขสมหวังร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการนะอังคารกับพุธ